โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับพี่ SixxBabyBoy คนดีคนเดิมนะผมเพิ่มเติมคือเป็นพ่อค้าขายผักกับไอโบโซมึงแนะนำตัวดิโบโซไอ้เหี้ย
ผมผมตัว มานี่ครับ
ฮะ โอ้โหไม่โคตรกากเลยโบโซมึงพูดดีๆดิ
ผมโบโซปามานี่ครับ
นะครับวันนี้เราจะมาสอนแล้วครับคุณโบโซครับคุณพูดไปเลยครับ
มาสอนกอแตกครับผมขาแข็งครับ
ใช่ครับก็ จริงครับขาแข็งแล้วก็หำแข็งด้วยนะครับใช่ไหมควยแข็งอ่ะ
เฮ้ย
หยอกเอ้ยหยอกเล่นนะผมมาเลยไอโบโซมาตรงนี้เลยก็คือพี่จะเปิดปุ่มคีย์บอร์ดนะผมเห็นป่ะคีย์บอร์ดกับเมาส์อ่ะพี่จะเปิดนะครับผมก็แป๊บนึงไอโบโซ
มาครับมาครับ
เราต้องอธิบายกันไว้เกราะแตกยังไงนะผมเกราะแตกก็คือมันจะมีสองสคริปต์นะผมใน FiveM นะมันจะมีทั้ง เกราะแตกแล้วก็คลาสสิกนะผมแต่พี่จะมาสอนตอนนี้ก็คือเกราะแตกนะผมคลาสสิกถ้าใครแบบให้ความสนใจแบบสอนต่อยเกราะแตกเดี๋ยวพี่จะไปสอนคลาสสิกกับไอโบโซอีกโอเคไหมโบโซ โอเคครับผมก่อนที่ไปรับชมคลิปพี่ก็ขอฝากเว็บของเสียไปได้ช็อปด้วยนะผมจำหน่ายโปรแกรมช่วยเล่น FiveM แล้วก็มี ไอ ดี Valorant นะผมเดี๋ยวพี่จะพาดูนะผมว่ามีอะไรบ้างนะผมอันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่แนะนำนะผมเดี๋ยวพี่จะพาดูแต่ละหมวดหมู่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นรวมโปรแกรม FiveM นะผมนี่นะครับก็จะมีฟาร์มไวแทงหลบไม่ได้อีโมนะผมแล้วก็พันเอ็กแล้วก็มีของอื่นๆอีกมากมายนะผมก็สอนใช้ทุกอย่างนะผมนี่นะครับมีวิธีใช้ทุกอย่างนะผม อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ setting แล้วก็ อี เอ็กซ์ อี นะผมราคาในหมวดหมู่นี้ก็แค่สามสิบเก้าบาทนะผมก็จะมีแบบ King Emo แบบ Emo ไก Emo ไรนะผมของหลุดนะแล้วก็ Bank Soldier แล้วก็ทิกอะไรก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะผมมีทุกอย่างแน่นอนครับ ราคาถูกๆนะผมสามสิบเก้าบาทนะผมมีมากกว่าสองร้อยชิ้นแน่นอนครับแล้วก็แอปและเกมต่างๆนะผมอันนี้ก็จะเป็น วี ไอ พี Valorant แล้วก็มี Rockstar FiveM นะผมนี่นะครับหรือซื้อ วี ไอ พี ก็จะได้ของหมดร้านเลยนะผมเออคุ้มๆอ่ะเขาจัดให้เลย อันนี้ก็จะเป็น Valorant นะผมนี่นะผม Valorant ก็รหัสตามนี้นะผมเห็นปะ นี่นะผมมีทั้งสุ่ม skin สองร้อย skin อ่ะแค่สองร้อยบาทนะผมเห็นปะเนี่ยสองร้อยสิบ skin เออพูดผิดนะผมราคาคุ้มมากนะผมถ้าไปเติมเองก็หลายพันนะผมนี่นะผมสินค้าแนะนำ นะครับเดี๋ยวจะพาดู Discord ด้วยนะครับนี่นะครับ Discord ถ้าใช้ไม่เป็นก็สามารถกด ticket มาสอบถามเขาได้นะผมนี่นะครับ นี่ครับ ticket สามารถทักมาสอบถามเขาได้เลยนะผมก็มีรีวิวมีอะไรดีหมดเลยนะนี่นี่นะผมสอัมไว้ก็มีคนซื้อไปแล้วนะผมสูตรล็อกก็เดี๋ยวก็มีมาลงนี่นะครับก็ฝากด้วยนะครับเด็กๆงับพ่อมาพูดดีๆไอโบโซไออ้วน
เออครับผม
นะครับอันนี้ก็คือเกราะแตกไหนโบโซลองต่อยกูไปดิ
นะครับดูครับดูนะ
นี่นะครับเกราะแตกปุ๊บนี่นะครับ อ่าต่อยต่อยมาใหม่เนี่ยอันนี้ก็คือยังไม่กดนะครับเนี่ยถ้ากดกดมันจะกลางปีกนะครับไอโบโซต่อยต่อยรัวๆเลยต่อยต่อยพ่อมาต่อยไม่ได้ไอควายกูเกราะแตกไม่ได้ไอโง่นี่นะครับนี่ครับเกราะแตกแบบนี้นะครับอ่าลองต่อยนี่นะครับนี่ครับ นี่ครับผมเกราะแตกโอเคครับ
ครับครับ
เกราะแตกเราก็แค่กด spacebar ไอ้โบโซจุดก่อน แล้วกด shift กด W นะผมแล้วกด D นะผมแล้วก็กดคลิกขวาเพื่อจะเพิ่มความแบบขาแข็งนะผมนี่นะครับ เวลาเราเกราะแตกเราก็ปล่อยแล้วกดลงอีกรอบแต่ spacebar แล้วไม่ต้องปล่อยนะผมโอเคเดี๋ยวพี่จะต่อยให้ดูสาม win นะเอ้ยห้า win เหรอโอเคไหมโบโซ มาครับไอโบโซอยู่ปะเนี่ย
อยู่ครับ
มาครับเดี๋ยวพี่จะต่อยดูห้าวินะดูดูเมาส์คีย์บอร์ดพี่เลยนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือแบบหมัดหลอกนะผมปึ๊บอันนี้คือต่อยผิดนะหมัดยืดเห็นปะ นี่นะผม นี่นะเกราะแตก ก็สามารถประยุกต์ไปประยุกต์ใช้ได้นะผมเออ ครับ ถ้าต่อยเกราะแตกเก่งก็เป็นแรงวันเด้งเหมือนพี่อ่ะ อันนี้ก็คือโดนโดนหมัดช้านะอ่ะเดี๋ยวพี่จะสอนแก้อะไรสอนแก้ทุกทีเลยหมัดช้าแล้วกดยัดไปนะผม น่ะเราอย่าเราอย่าพยายามเกราะแตกใช่ไหมมาโซ่เอาพ่อมึงอะไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ยหมูพิการไอ้เหี้ยทำเหี้ยเนี่ยเอาใหม่เลยเหี้ยโบโซ่เอาใหม่เลยเฮ้ยสอนดีๆสอนดีๆนะ
แล้วเกิด เออเผลอกดมาโคครับพอดีเล่นสตาร์คอมมูนิตี้เซิร์ฟอื่นบ่อย
เออครับโอเคครับโอเคครับ โอเคนะผมมาเดี๋ยวต่อยให้ดูใหม่นะผมห้าวินนะ
มาครับมาครับ
แบบ ต่อยดีๆนะผม
เล่นได้เป็นอาเรียบ็อกซิ่งนะครับมีแต่ความสุขให้เธอวิ่งอยู่ในวังวน
ใช่ครับนี่นะครับก็คือถ้าถ้าโดนแบบโดนบัตรช้าเนี่ยให้ทุกคนยัดนะเนี่ยไอ้โบโซ่เดี๋ยวมึงจะโดนบัตรช้ามึงก็ยัดเลยนะ ก็คือแบบสอนทิ้งนะอันนี้ก็คือหันไวนะผมเนี่ยหันไวก็ประมาณนี้นะผม เนี่ยอันนี้ก็คือแบบพี่พยายามก่อแตกนะเพราะพี่โดนยัดอ่ะแต่ตามจริงมันต้องแบบยัดคืนนะผม ถ้าโดนหมัดช้าเราต้องยัดนะเนี่ยแบบเนี้ยเห็นปะ อ่าผมยัดให้ดูนี่ก่อแตกนะผมแล้วก็อีกทีนึงก่อแตกคลิกขวาค้างไว้ประมาณสามสี่วินะผม เนี่ยตัวมันจะเซนี้ใช่ปะเนี่ยตัวจะเซ ทริคนี้ก็แก้ง่ายครับเราก็กดก่อแตกคืนครับไหนโบโซมันเซเห็นปะอ่าเดี๋ยวทำทำให้ดูใหม่ เห็นปะ เนี่ย นี่นะผม
นี่ครับแล้วก็โดนกูต่อยหน้าครับแล้วกูก็แล้วกูก็ตายครับ
ชิวๆชิวๆนะผมนี่นะครับ กล้ามันก็ แบบ
What the fuck the line for the cat
โอเคโบโซเงียบก่อนนะผม ฉันจะ fuck up ไว้นะผมอันนี้นะครับพี่จะสอนนะครับก็คือแบบ มันไม่ได้ยากเลยเนาะคือการเล่นก่อแตกการเล่นอะไรน่ะก็เล่นฝึกวันสองวันก็เป็นแล้วแต่ถ้าแบบใครอยากเป็นแบบเร็วๆก็มาดูพี่กับไอโบโซใช่ไหมไอโบโซมึงมีช่องทางการติดต่อปะแบบติดตามเผื่อเด็กๆชอบชอบมึงอย่างเงี้ย
มีครับมีครับชื่อช่องภาษาไทยนะครับ โบโซอ้วนตุ๊บ
ใช่ครับโบโซอ้วนตุ้มนะผมมาเหลืออีกสิบเวนไอโบโซมาต่อยให้จบเอางี้นะผมถ้าไอโบโซต่อยชนะผมห้าวินเดี๋ยวผมให้เงินไอโบโซร้อยบาทนะผม
มาครับ มาครับ
มาครับไอโบโซจะต่อยชนะผมไหมแค่นั้นแหละ นี่นะผมอันนี้ก็คือไอโบโซโดนหมัดช้านะไหนเนาะหมัดช้าก็
ว้าว
กดประมาณแบบ ให้มัน delay หมัดอะครับ หนึ่งถึงสองเอ้ยถึงประมาณประมาณหนึ่งวิอะเออหนึ่งวิกดหนึ่งครั้งประมาณนี้นะครับผมน่ะ น่ะประมาณนี้นะผมให้มัน delay หมัดนะอันนี้ก็ ไอโบโซมันแก้ trick ไม่เป็นนะผมไอโบโซมันมันต่อยมันต่อยเก่งนะที่จริงอะแต่มันเก่งแบบคลาสสิกไงใช่ไหมโบโซ
ใช่ครับ
รางวัลเด้งก็เลยพี่เลยเป็นอันดับหนึ่งอะน้องในวงการอะเนี่ย ประมาณนี้นะผมเนี่ยชิวๆนะผมเนี่ยก็ก่อแตกไปนะครับ แต่มันจะแบบมีแบบบางคนนะที่แบบมี trick แบบก่อแตกขาแข็งนิ่งๆอ่ะ แบบเด้งจังหวะหนึ่งอ่ะแบบขานิ่งๆจริงอ่ะ เดี๋ยวถ้าคลิปนั้นถ้าแบบคลิปเนี้ยห้าพันวิวเดี๋ยวพี่มาสอนใหม่นะผม ก็คือกูก็ยังทำไม่เป็นอ่ะกูก็ทำเป็นแบบเดิมอันนี้ถ้าเราโดนแบบเนี้ยเรากดหมัดล็อกไปเลยนะครับผมอืมชิวๆนะก็คือ บางคนมันลนไงเกาะแตกมันไม่เหมือนคลาสสิกนะผมคลาสสิกอะถ้าโดนจมเนี่ยแก้ยากมากแต่เกาะแตกก็คือแบบ มันต้องเก่งจริงอะมันถึงจะชนะใช่ป่ะโบโซ
ครับก็ดีแน่เนาะไหม
<laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเลยเอเหี้ยรู้ป่ะทำไม
ไม่ครับ
มันน้ำไม่อาบเหมือนมึงไงไอ้เหี้ย เฮ้ยมันน่าจะไปแบบไปเข้าแก๊งเมลายต้องว่าไหมไอ้เหี้ยเอทิปน้ำไม่อาบไปเหี้ย เราเราอยู่แก๊งแก๊งแจ็คแป๊บโฮนะใช่ไหม
นี่ครับ
ไอ้โบโซกูได้ชื่อคลิปแล้วโบโซ ไอ้โบโซ
ชื่อคลิปอะไรครับ
แจ็คแจ็คแป๊บโฮกับเมลายสอนต่อยกอแตก
<laughs>
มึงเป็นไรมึงเป็นไร
กูเป็นเมลาย
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยโอ้ยกูคาดดักหัวล้อนะผมเท่าไหร่ในสกอร์เนี่ย หนึ่งสองนะผมไอ้เหี้ยแจ็คแป๊บโฮกับเมลายนะผมสอนต่อยกอแตกนะผมเนี่ย ถ้าใครแบบดูไม่เข้าใจก็สามารถแบบ อ่า slow คลิปดูได้นะผมเพิ่มเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับนี่นะครับก่อแตกประมาณนี้ นี่นะครับ ชิวๆนะผม นี่นะครับอันนี้ก็คือเราโดนแล้วปุ๊บ เนี่ยเห็นปะถ้าแบบเนี้ยเราอย่าพยายามก่อแตกนะผมเรายัดไปนี้เลยอ่าเดี๋ยวยัดให้ดูนะครับ เห็นปะ ไหนเรายัดไปนี้นะครับ นี่นะครับ เรายัดไปนี้เลย นี่นะครับ ก็คือแบบถ้าเราใช้เมาส์ดีมันก็จะต่อยเก่งนะครับผมถ้าใช้เมาส์กากก็ไม่เก่งนะไอ้โบโซมึงมึงบอกเลยดิมึงใช้เมาส์อะไร Logitech G Pro ใช่ปะ Superlight อ่ะ
ให้ให้ไปให้ให้ไปครับ
โอ้ขวยเฮียทำไมเอ็กกินแดงไอ้เฮีย
มันต้องบอกความเป็นจริงครับแล้วห้ามโกหกไม่เหมือนคุณครับคุณใช้เมาส์นะโวนี่
เออใช่ครับใช้เมาส์นัทโบอะไรอ่ะไอ้ไอ้โรดี้อยู่ไหนโรดี้อยู่ไหนเอ้ยกี่
<laughs>
win นะเนี่ย
อ่าผมได้สามคุณได้หนึ่งครับ
สามพ่องกูนะสกอร์สองสองไอ้เฮีย นะครับ เอาจริงนะผมเอาจริงนะเมื่อกี้ติดตลกนะผมดูดูดูเนี่ยนี่นะครับ นี่นะครับตัวไหลด้วยนะครับ รู้ไหมทำไมถึงตัวไหลนะผมก็เพราะเสียไม่ได้ช็อปไงผมน้องๆเออ ก็คือแบบดีมากนะผมมีแบบฟาร์มไวศูนย์วิด้วยนะครับผมเนี่ยที่ต้นคลิปที่พี่โปรโมทเลยว่าดีป่ะฟาร์มศูนย์วิอ่ะ แบบเราไม่ต้องแบบไปไปนั่งรอนะจกปูนก็ศูนย์วิจกเสร็จก็ศูนย์วิตำรวจแม่งมาไม่ทันเดี๋ยวเราศูนย์วิอ่ะมึงจกเสร็จมึงขับรถหนีได้เลยอ่ะ
ดีครับดี
ใช้แบบเนียนๆนะผมไม่โดนแบนนะแต่ ถ้าให้แอดมินเห็นมันก็แบนมึงอ่ะเออ แต่มันก็มันไม่น่าดูหรอกมั้งพวกแบบจุดฟาร์มจุดอะไรแอดมินมันน่าจะมีปัญหาเยอะนะผมเนี่ย นะครับ
แต่โดนแบนเฟมนะครับระวังนะครับ
ไม่โดนครับไม่โดนครับ
เพราะมันเป็นใช้ของ ซี อี ครับ
ใช่ครับแต่ผมเล่นมาก็ยังไม่โดนนะผมคือแบบ
โดนครับผมโดนครับ
โอ้ยโดนโดนพ่อโดนแม่มึงอะโอกาสมันโดนยากครับผมไอโบโซ
มาครับผมขอจริงนะครับเด็กๆมาผมขอไม่คุยกับซีนะมา
มาครับสามสองครับไอโบโซเมมอะมาโดนกูเหมือนเดิม นี่ไงโดนกูไอ้เหี้ย เอาสำหรับใครที่สงสัยนะว่าพี่ปรับภาพอะไรทำไมเห็นถนนชัดๆเดี๋ยวต่อยเสร็จพี่จะเปิดให้ดูนะผม นี่โดนกูไอ้เหี้ย มาเด นี่นะครับเราเรายัดไปเลยนะพลาดอะไรแบบเนี้ย เราก็กอแตกนะผมตัวเราจะเซฟมาแล้วเราก็สามารถไปต่อยได้เลย นี่นะครับไอ้เอเวอร์โซมันต่อยงูครับอ้าวพี่พี่อ่อนให้มานั้น ก็คืออ่อนให้นะเดี๋ยวสกอร์มันจบเร็วนะผม
สามสาม สามสามครับสามสามครับ
แต่สามก็สามครับเราสองบินครับทำไมไอ้เหี้ยกวนให้มึงเฉยๆเหี้ยโง่
น้ำขอเปิดเพลงนะครับ
ได้ครับ
ปล่อยไว้อย่างนั้น ให้แม่ซิกไปกับฉัน
ไม่ใช่ครับต้องเพลงนี้ครับผม ไอ้หนุ่มทรงเซ็งมันเซ็งจนท่อหลักสาวทรงซ้อแม่น้องออเนลไปจัดฝีดาวว่าจะผ่อนชิวๆนี่ไงกูฟังเพลงแม่น้องออเนลแล้วกูต่อยเก่งขึ้นครับ ไอ้เฮียโบโซมุมบักไอ้เฮีย มาเด มาเดมาเดมันช้าไอ้เฮียโง่กูก็บอกไปแล้วมันช้าต้องยัดมันช้าต้องยัด อุ้ยโดนไอ้เฮียโบโซไอ้เฮีย อุ้ยชิบหายแล้วเนี่ยอุ้ยเอโบโซมึงต่อยเก่งยังวะ ต่อยพ่อมาต่อยกูอยู่เนินไอ้เฮีย
มาครับ
อุ้ยโดนนะผม
ธรรมดาครับธรรมดาครับ
ไอ้เฮียสกอร์นะครับผมสามสี่แล้ว
สามครับ สกอร์สกอร์มันผีครับผมบอกแล้วคุณอ่ะดูด้วยคุณเป็น
สกอร์ทอนมันน่ากลัวจังครับคุณโมโซครับสกอร์ทอนมันน่ากลัวจังครับ
เป็นเป็นสูตรวงกะเล่นะครับผม
โอ้ยบังก็เล่ตาเหล่เฮียควยเดี๋ยวโดนเพย์บอยกูเดี๋ยวมา
เพราะผมเพราะผมอยู่แก๊งน้ำไม่อาบครับ
<laughs> ผมอยู่ผมอยู่อยู่แก๊กแจ๊บแป๊บโฮนะผม เดี๋ยวเฮียสกอร์ทอนมันน่ากลัวครับโบโซ สกอร์ทอนมันน่ากลัวครับนี่ครับดูคีดูคีย์บอร์ดพี่ได้เลยนะผมเด็กๆ นี่นะครับก่อแตกจังหวะดึงนะครับนี่ชิวๆเนี่ยถ้าไล่มุมแบบเนี้ยเราก่อแตกไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันโดดทำเหี้ยอะไรอ่ะ ควยพ่อมันเป็นมาริโอไอ้เหี้ยไอเมลายควย
โอ้จิตโปรเชฟเรามาฟังกับไม่จี้ไม่แกล้งมาโปรไม่คือฟอง
โอเคนะครับ ก็คือโบโซมันเพิ่งแบบเพิ่งฝึกเรียนภาษาอังกฤษนะผมเนื่องจากแบบมันเป็นเข้มรนะเออมันอยากแบบเก่งภาษาอังกฤษนะผมมันก็เลยแบบพูดไม่รู้เรื่องนะมาดิโบโซวินท้าย
โอ เชฟโบ ขอขอไปของครับมา
เออโอเค
มาครับมาไปของครับ
นะครับได้อันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูการตั้งค่าด้วยนะครับนี่นะครับตั้งค่าเปิด very high นะผมสำหรับต่อยก่อแตกนะที่นะครับประมาณนี้แค่นี้พอนะเด็กๆไอ้เหี้ยอยากเก่งก็ไปเสียไปได้ช็อปนะผมมา มาเดี๋ยว เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเปิดของพ่อมึงอะเปิดของพ่อเฮ้ยไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้เหี้ยคนขี้โกงไอ้เหี้ย คนขี้โกงนะผมเดี๋ยวดูนะมึงดูคนขี้โกงนะแพ้กูเหมือนเดิมคนขี้โกงไอ้เหี้ยอุ้ย อุ้ยคนขี้โกงเหี้ย ยัดแม่เหี้ยมึงโกงทางหาพ่อมึงเหรอไอ้โบโซไอ้สัตว์ มาเดี๋ยว เฮ้ยพ่อมึงตายเหี้ยอ้วน โอเคนะผม อันนี้ก็คือพี่ชนะนะไอโบโซขี้โกงนะผม
ไม่นะไอ้ควายเอามาเลยร้อยหนึ่ง
กติกาครับกติกาครับกติกาครับถ้าไอโบโซขี้โกงก็คือปรับแพ้นะ
เอาแล้ว ใครยืน
ก็ขอฝากด้วยนะผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใครยืน
subscribe ด้วยนะผมก็ถ้าคลิปนี้ถึง ห้าพัน ห้าพัน วิวนะผมเดี๋ยวพี่มาสอนใหม่เฮียโบโซพ่อมึงตายเฮียไอเมลายเฮียอ้วน